สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไร่นาสวนสวรรค์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชมผักสวนครัวที่ปลูกไว้หลังบ้านกันนะครับ
ไปพาไปชม
นี่นะครับ ต้นแรกก็คือกระชายแล้วก็มะพร้าวที่เพาะไว้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะมีพริกนะครับ แล้วก็กะเพรา นี่นะครับกะเพรา แล้วก็มีต้น มะกรูด นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนครัวหลังบ้านครับ พื้นที่เล็กๆน้อยๆครับ ปลูกใส่กระถางครับ ที่ในเมืองไม่ค่อยมีพื้นที่ก็เลยเอามาปลูกใส่กระถางครับ พริกก็ปลูกใส่กระถางครับนี่ กำลังออกลูกเลยครับ ดกมากเลยครับ ตรงนี้เป็นกะเพรา
พ่อมีตัวอะไรขึ้นมาอีกแล้ว
กะเพราปลูกไว้หลังบ้านครับ
มีตัวอะไรขึ้นมานะครับ อยู่แถวๆนี้
ไหน
นี่นะครับ เข้ามาดู มันอยู่แถวๆนี้นะครับ
เดี๋ยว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 โอ้ยอะไรตัวละน้องแบงค์เดี๋ยวโดดใส่หัว เป็น ตัวอะไรไม่รู้นี่ ครับตรงนี้ก็เป็นกะเพราครับ กะเพราปลูกไว้ สี่ห้ากระถางครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย คนที่อยู่ในเมืองครับ ปลูกใส่กระถางไว้ ไม่ต้องไปซื้อเขาครับ ซื้อก็ไม่แพงหรอกกะเพราห้าบาท สิบบาทได้เยอะแยะครับ แต่ตรงนี้เราไม่ต้องไปซื้อเขา อยากกินลงมาเก็บได้เลย สดสดปลอดสารพิษครับ ตรงนี้เหมือนเป็นแปลงทดลองแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พริกไทยครับ พริกไทยปลูก ใส่ให้ขึ้นต้นมะพร้าวครับ แต่ก่อนต้นมะพร้าวยังไม่ตายครับ พอปลูกพริกไทยใส่แล้วตายเลยครับ ไม่รู้เป็นไร ก็ออกลูกหลายรอบแล้วครับ เราจะทดลองไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ แล้วเราค่อยเอาไปทำที่ไร่นาสวนสวรรค์ครับ ที่ต่างจังหวัดครับ ตรงนี้ก็เป็นมะนาวครับ มะนาวก็ไม่ค่อยออกลูก แต่ก่อนมันมีกอไผ่อยู่ตรงนี้ ทีนี้มันครึ้มไม่มีแดดส่องลงมาก็เลยไม่ไม่มีลูกครับ ตอนนี้กำลังเขียวงามเลยครับ คอยดูว่าจะออกลูกไหม ดูกะเพราครับ กำลังงามเลย น่าผัดกะเพรามากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นแมงลักครับ กะเพรา ยอดกำลังสวยๆเลย ยอดอ่อนๆไร้สารพิษเลยครับ ครับตรงนี้ก็เป็นต้นมะม่วงครับ มะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่ ปลูกได้ น่าจะสิบปีแล้ว ปลูกพร้อมบ้านเลย ต้นใหญ่มากเลย เขียวใหญ่ครับ ออกลูกทุกปี ฝั่งนี้ก็เป็น ต้นชายาครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงหอยครับ เป็นบ่อทดลองครับ เลี้ยงหอยขม ก็ออกลูกเยอะแล้วเนี่ย เริ่มเห็นผลแล้ว แต่คอยดูต่อไปไม่รู้ว่า จะสำเร็จหรือเปล่ากลัวมันตาย ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ ตรงนี้ก็เป็นหอยเชอรี่ครับ เอามาปล่อยไว้ มาตรงนี้ก็เป็นอ่างเลี้ยงปลา ไว้เวลาเลิกงานมานั่งดูครับ เพลินๆครับ หน้าบ้านก็เป็นพริกอีกแล้วครับ พริกปลูกใส่กระถางครับ พริกเครือดกมากเลย ดู เต็มต้นเลยครับ ปลูกไว้สองสามต้นก็พอกินนะ มีแต่เม็ดเลยครับ ดกเต็มเลย ปลูกใส่กระถางเล็กๆครับ กระถางแค่นี้ กระถางแค่นี้ก็ออกลูกได้ แต่เราต้องมีสูตรผสมดินครับ ถ้าใส่ดินอย่างเดียว ไม่ค่อยโตครับ มีแต่ จะตายครับ เราต้องมีสูตรผสมดินครับ ว่ามีใส่อะไรบ้างเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำให้ดูครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ